สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีใครมีปัญหาเหมือนเมจิหรือเปล่าคะที่แบบใช้สายตาเยอะใช้ตาหนัก วันๆก็คือรับออเดอร์ลูกค้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ไงคะหรือว่ามีเพื่อนๆของเมจิที่แบบว่าทำงานอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กเนี่ยทุกวันเลยแล้วก็ทั้งวันด้วย แล้วก็เล่นเกม ติดมือถือใครมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าคะวันนี้เมจิก็เลยมาแนะนำค่ะ Lutivid ค่ะนี่ที่สำคัญมีสารสกัดที่ดีมากค่ะ lutein free form จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ใครบ้างที่จะต้องทาน Lutivid ก็คือคนที่ใช้สายตาหนักๆ ใช้สายตาทั้งวัน เรียกว่าติดหน้าจอมือถือกันทั้งวันเลยนะคะ ตาเราก็จะแห้งไม่ชุ่มชื้นใช่ไหมล่ะคะ และที่สำคัญสายตาเราก็จะแบบพร่ามัวมองไม่ชัด ตื่นนอนมาเนี่ยรู้สึกแบบตาพร่าๆมัวๆหรือจ้องหน้าจอคอมนานๆเนี่ยตาเราก็รู้สึกล้าๆ วันนี้ค่ะ Lutivid นะคะก็จะมาช่วยเพื่อนๆพี่ๆได้เลยทำให้สายตาเราใสปิ๊ง ทานง่ายค่ะ 1 กล่องมี 30 แคปซูลนะคะ ทานวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนทุกวันเลยค่ะ ตื่นมารับรองว่าสายตาชัดใสปิ๊งแน่นอนค่ะ